ครั้งสุดท้ายแล้วอัลตราซาวด์ผนังมดลูกที่
นี่
GFC Clinic จะสวยพร้อมใส่ไหมน้องแม่ดามาลุ้นด้วยเหรอคะวันนี้
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นถ้าแม่ปวดท้องแล้วแม่ท้องป่องละเราได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กอยู่ข้างในค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่วันนี้นะคะครูก้อยก็จะมาอัลตราซาวด์ผนังมดลูกนะคะที่
นี่
GFC Clinic นะคะวันนี้เป็น Day 12 ของรอบเดือนค่ะจะเป็น Final Check ผนังมดลูกครั้งสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนในเดือนมีนาคมนะคะคิดว่าผนังมดลูกแม่จะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดว่าผนังมดลูกแม่จะสวยอะ
เพราะว่าแม่บำรุงดี
ก็เดี๋ยวลองดูกันค่ะว่าผนังมดลูกของครูก้อยนะคะรอบ final จะสวยพร้อมใส่ไหมนะคะก็มีนัดกับคุณหมอประมาณ 5:30 ค่ะครูก้อยมาถึงก่อนเวลานะคะมาถึงตอน 5 โมงเย็น
ดีไหม
ดีค่ะน้องแม่ดามาลุ้นด้วยเหรอคะวันนี้
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้แม่ยังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนนะมาแค่อัลตราซาวด์ผนังมดลูกดูเฉยๆว่าพร้อมไหมถ้าพร้อมเนี่ยรอบเดือนมาเดือนหน้าที่จะถึงแม่ก็กินยาเตรียมผนังได้เลยเมดาจะเข้าไปดูในห้องอัลตราซาวด์ด้วยไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคุณหมอให้เข้าเนาะถ้าคุณหมอไม่ให้เข้าแม่จะเอาผลอัลตราซาวด์มาให้ดูโอเคไหมคะ
ค่ะ
มาลุ้นกันนะคะติดตามนะคะ
ค่ะ
ตามมาเลยบ๊ายบาย แล้วน้องไม่ได้มาทำอะไรคะ
มาดูแม่
มาดูแม่ทำอะไรคะ
มาดูแม่อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์อะไรอะคะ
baby
ไม่ใช่ baby
อัลตราซาวด์ว่ามี baby อยู่หรือเปล่า
ยังเขาเรียกว่ามาดูผนังมดลูกเฉยๆเตรียมความพร้อมโอเค
ถ้าแม่ปวดท้องแล้วแม่ท้องป่องล่ะ
ก็มาหาที่นี่เหมือนกัน
เราได้ยินเสียงเหมือนมีเด็กอยู่ข้างในล่ะ
ยังเด็ก
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อีกเดือนหนึ่ง
น้อง6 ขวบแล้วค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ6 ขวบแล้วเหรอคะ
น้องก็หล่อไป2
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันนะคะแล้วก็เตรียมไปอัลตราซาวด์ผนังมดลูกกันค่ะตอนแรกคุณหมอก็จะให้เราเนี่ยปัสสาวะทิ้งไปก่อนจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมนะคะวันนี้ก็เป็น Day 12 ของรอบเดือนนะคะซึ่งปกติการอัลตราซาวด์ผนังมดลูกเนี่ยจะอัลตราซาวด์ประมาณ Day 14 ของรอบเดือนซึ่งจะดูว่าผนังมดลูกนั้นเรียงตัวสวย3ชั้นไหมหนา 8-10 มิลหรือเปล่าวันนี้ถ้าหนาตัวไม่ถึงก็ดูความสวยไปก่อนเป็นการ Final Check รอบสุดท้ายนะซึ่งเราจะไปใส่ตัวอ่อนกันรอบเดือนหน้าในเดือนมีนาคมค่ะ
น่าจะมา 7.2.3เนี่ยนะครับ เป็น3ชั้นสวยอยู่ นี่แบบรอบธรรมชาติยังไม่ได้ทานยาอะไร
โอเค นี่นะคะผนังมดลูกเรียงตัว2ชั้นสวยดีความหนาประมาณ 7.3 ใน D12 ของรอบเดือนนะคะ ออกมาจากห้องตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะพูดคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะแม่ดาผนังมดลูกแม่สวยไหมคะ
สวยมากทำไมภาพนี้เหมือนเต้านมเลยภาพนี้เหมือนเต้า
นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ค่ะนี่คือภาพรังไข่เรียงตัว3 ชั้นนี่สวยงามเตรียมใส่แล้วนะถ้าเมนมารอบหน้าแม่เตรียมใส่แล้วนะแม่ดาพร้อมยัง
หนู กิน พร้อมมากค่ะ
พร้อมนะคะ น้องฟรีซจนแข็งเย็นไปหมดแล้ว